โอ้ยโอ้ย ขุดหญ้าไป ไป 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 พี่น้อง อันนี้ต้นมะละกอ เดี๋ยวเห็นบ่ โอ้ย กล้วยบังเด้อ นี่ต้นมะละกอ จะถากหญ้าให้ต้นมะละกอพี่น้องเด้อ เพราะมีคนถ่ายคลิปไป <laughs> มะละกอสองต้นพี่น้องเห็นบ่ เห็นมานู่น เดี๋ยวมาลูก ยุงมันเยอะไปเลย ถอยที่ลูก ถอย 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 เฟรมไปเลย ยุงเยอะ เฟรมถอย ยุงเยอะลูก ใครวะ ไปหน่อยลูก ยุงเยอะ เอ้า นั่นก็เรียกแมว เฟรมถอยออกไป ไปยืนตรงนู้น นี่มะละกอ มะละกอพี่น้อง มะละกอ หญ้าท่วมมัน มะละกอ เดี๋ยว อีกต้นหนึ่ง เฟรมไปยืนโน่น บอกไปโน่นเลยลูก หลานข่อยกะบ่ออกไป พี่น้อง เห็นตุ๊ก เออ ออกไป ออกไป ยุงมาแล้วเนี่ย ยุงเยอะแล้วลูก พี่น้อง มะละกอ เฟรมไปที บอกให้ออกไป เฮ้ย หมามาเห่าอีก หมามาเห่าอีก เอ้ย เห่าอะไรเนี่ย มาเห่าอะไรคะ เห่าอะไรคะ หมาเห่า เฟรมมานี่ ออกมานี่ ยุงกัดเร็วๆ โอ๊ย พี่น้อง หมาเห่า เอ้า นี่ออกไปนี่สิ ออกไปนู่น ออกไปนู่นเลย หมาเห่าแล้วพี่น้อง